ตึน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  ตึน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  โอเคครับก็สวัสดีนะ ไอ้นี่ไม่มีอะไรมากก็คือแบบว่าจะมาบอกเฉยๆว่าอัปเดต ID ไปถึงไหนนะครับ ID เพชรนะครับนะ อัปเดตไปถึงไหนแค่นั้นเองไม่มีอะไร โอเค ไม่มีอะไรนะครับคือ ว่าผมไปฟาร์มเวลมาได้ถึงเวล M นะครับ ID สร้างเมื่อวันอาทิตย์นะครับโอเค ID นี้สร้างเมื่อวันอาทิตย์นะครับ โอเคพออยู่ สร้างวันอาทิตย์ตอนนี้ผม แพ็ค89นี่ผมอาจจะไม่ได้เติมนะครับเนี่ยแพ็คเนี่ยอาจจะไม่ได้เติมนะ เดี๋ยวเติมดิไม่เติมดีกว่าเนาะ โอเคอาจจะไม่เติมนะ ส่วนอันนี้ผมจะได้มาอีก ปุ๊บ จะได้มาอีก300 B นะครับก็จะเป็น 1,400 นี่คือเวล M นะ อีก3-4 วันนี้น่าจะได้ น่าจะเป็น เวล ไม่ใช่เวล น่าจะเป็นเพชรน่าจะอยู่เกือบ 2,100 นะครับ โอเคเดี๋ยวผมดูการันตีนี่ก่อน การันตีนี่6 3 3คูณ7 3 7 21น่าจะเปิดการันตีได้อยู่นะครับโอเค ผมรอตู้ ตัว บอสแสงนะครับค่อยเปิดเนาะ เขาอาจจะเปิดเกียร์จันทราด้วยอะไรเงี้ย อาจจะโชคดีเปิดเกียร์จันทรานี่ฮะ แบบอันนี้เลยนะ ตอนนี้ผมก็ไม่มีตัวแบกนะครับ เมื่อวานทางเกมไอแจก10 ใบมา ทางอะไรนะทางไอกิวนี่แหละเขารวมกิวได้10 ใบมาผมก็ไม่ได้หรอก อันนี้ผมคิดอยู่ว่าผมจะวิ่งยังไงให้ได้ ไอกี่เมตรวะเนี่ย ให้วิ่งกี่เมตรวะ แป๊บนึงนะผมดูก่อน200 เมตรจะวิ่งยังไงให้ได้200 เมตรอะตอนนี้เนี่ย ผมคิดอยู่โอเคเดี๋ยว200 เมตรเดี๋ยว200 เมตร แต่จะใส่ไปก็ได้มั้ง <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะคิดก่อนอันนี้คิดหนักอยู่ค่อนข้างคิดหนักนะเพราะว่า มันไอ้นั่นน่ะ คือเราเวลน้อยไงแล้วเราก็ไม่มีตัวนะเข้าใจปะครับ <laughs> โอ้โหโคตรยากเลยอ่ะ ผมก็จะยัดใส่ไปก่อนแล้วกัน เนาะ เผื่อวิ่งได้200 เมตรเอง200 เมตรจะได้ปะวะ คือก็ไม่ได้เอาเยอะเลยนะ เนี่ย วิ่งไม่ผ่านป้อมด้วยซ้ำเนี่ย โอ้โห ยากจัด ยากจัดเลย โคตรยากอะ ดูดิ แค่100 เมตรยังยากเลยเชี่ยโอ้ย แค่100 เมตรยังยากเลยอะ แล้วตีอีกกี่เมตรอะ โอ้โห อีก150 เมตร ยากยาก ค่อนข้างยากอยู่ ทำไงดีเนี่ย อาจจะต้องปล่อย stage วิ่งเนาะ มันยากไปอะ ค่อนข้างยากไปหน่อย มันยากเกินนะครับ ก็คือ มันทำเราไอดีใหม่เราทำค่อนข้างยากอะดูดิ คือผม50 เมตรยังลำบากเลยคิดเอา โอ้ อีก150 เมตรนี่ยาก ต้องมีตัวอันต้าสักตัวหนึ่งอะ แล้วก็ใส่เกียร์นะ ได้แค่100 เมตร ไม่มีตัวเปิดแล้วเว้ย กิววอล โอ้ ไม่ได้ตีหรอก อ่าฮะ มันต้องทำ ตอนนี้ ผมปุ๊บมันจะได้ หนึ่ง สอง ได้6ใบ ไอ้ในนี้มีกี่ใบวะ ไม่พอเปิด ไม่พอเปิด โอเค ไม่เป็นไร โอเค ส่วน พวกเนี้ย เดี๋ยวผมค่อยๆไปเล่น เล่นไปเนาะ เก็บไปตรงเนี้ย อันนี้ผมจะเก็บตัว1ดาวไม่ครบนะ แล้วก็ไอ้ตัว1ดาว2ดาวไม่ครบด้วย เดี๋ยวผมวิ่งนี่ไปก่อน คือว่าเก็บ1ดาว2ดาวไม่ครบด้วยอ่ะนะ มันก็เลยแบบ ลำบากหน่อย ตัวนี้อะผมเอามาแบกนะ แบบเอามาเคลียร์เวฟอะ มันไม่มีเกียร์กระเป๋าออก skill อะ เนี่ยให้มันเคลียร์ wave อย่างเงี้ย <laughs> โอ้โห ลำบากจัด ที่จริงเกมมันก็เคลียร์ได้แหละ แต่มันไม่มีเกียร์ออก skill อะ ก็ลำบากหน่อยครับ ไม่มีตัว ติงป้อมแรงๆเนาะ โอเค เดี๋ยวผม มาเล่นอันนี้ ไอตอนนี้เนี่ยผมแบบอยากได้บาว ตัวเนี้ย บาวไทเกอร์นะครับ หาคนแบกอะ นี่มันรู้ น่าจะได้อยู่ โอเค โอ้ยถ้าได้มา เวลมันจะขึ้นเนาะอันนี้ผมไม่ได้อัพเวลนะ เขียดซื้อไม่ใช่หรอก แป๊บนึงนะครับอาจจะมีเสียงฟึดฟัดฟึดฟัดอันนี้ผมแก้ไม่หายจริงถ้าไออันนี้ผมลองใส่หูฟังแล้วนะคือว่าไม่รู้มันจะแก้ได้ไหมนะ อันนะต้องลดอันนะ <laughs> คือ มันไม่รู้อ่ะมันเป็นไรผมก็ ว่าผมก็พยายามอัดห่างๆแล้วนะ เอาตัวหายหมดแล้วเหรอ ตายละเอาเหลือแค่โซเอจบแล้ว ได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะได้โอเค คนใหม่ นะตัวแบกตัวใหม่แล้ว เร็วน่าจะดีขึ้นเยอะอยู่ว่ะตัวเนี้ย น่าจะดีด เยอะมาก หาเพื่อนในกลุ่มที่โคจิแจกก็ได้ครับไม่จะไปเชื่อเลย <laughs> เพื่อนเก่งๆในนั้นเยอะคนแบกตัวแบกเยอะมากผมก็หาในนั้นแหละ โอเค โอ้ คือว่ามันตัวไอ้บาร์เทเกอร์เนี่ยถ้าต้นเกมเราไม่มีอย่างเงี้ย มันช่วยได้นะเพราะมันเป็นสายว่องไวไงแล้วก็เอามาเคลียร์ wave ปตีอะไรเงี้ย ต้นเกมครับเราไม่ได้ลง PP เน้น PP อยู่แล้วเรามาฟาร์มเพชรอ่ะ แต่2,100ผมพอผมได้ครบ2,100ใช่ไหม ผมก็จะมาเปิดนะครับ ก็จะมาเปิดต่อนะ เปิดเสร็จไม่รู้ว่าจะโอ้ผมไม่รู้เหมือนกันนะจะทำอะไรต่อเปิดเสร็จก็เปิดเกียร์ต่อแล้วครับ เปิดตึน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  ตึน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  โอเค ขอให้ได้ ขอให้ได้ถ้าคาดหวังก็อะไรนะเขาเรียกว่าถ้าคาดหวังก็ผิดหวัง นั่นไง ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วครับ ส่วน โอเค300ฟึบอันนี้คำนวณนะฟึบ เชิญเพื่อนอีกก็ อีก100ก็ น่าจะครบอยู่นะ น่าจะครบอยู่นะครับ น่าจะครบง่ายอยู่ เพราะเชิญได้เพื่อน20ก็3วันพอดีไง อันนี้ก็ล็อกอินกี่วันวะ ก็จะได้เกียร์กระเป๋า เกียร์กระเป๋าก็จะเป็นแต่จัด <laughs> โอเคหมด เป็นเชิญละ1 2 3 4ต้องหาเพื่อนเพิ่มนะครับ โอเคนะครับก็ คลิปก็มีประมาณนี้แหละผมเล่นมาได้สักพักหนึ่งละเดี๋ยวต้องรอเล่น stage หลักไปแล้วก็ฟาร์มพวกตัว1ดาวอะไรเงี้ย ตัว1ดาว2ดาวอะไรเงี้ย นี่ อันนี้ก็ได้เยอะอยู่นะ เหยียบสมุดนี่ได้การันตีอยู่นะจริง เนี่ย มันโผล่ตรงนี้อีกตรงนี้ตรงนี้ไอตัวนี้โผล่ เนี่ยเราเก็บเพชรได้เรื่อยๆ สบายครับสมัคร ID ใหม่ได้การันตีแน่นอน ถ้าสมัคร ทันโคลโบอะไรเงี้ยโอเคครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับโอเคครับขอบคุณที่รับชมครับผมครับบ๊ายบาย